ใต้แป้น Story Kevin Garnett นะครับหนึ่งในนักบาสที่ Trash Talk เก่งที่สุดใน NBA นะครับ Trash Talk คืออะไร Trash Talk เนี่ยคือการพูดปั่นประสาท พูดยั่วประสาทให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยหัวเสียไม่อยู่ในเกมสมาธิไม่อยู่ในเกม การทำ Trash Talk เนี่ยมีมาอย่างยาวนานนะครับ Kevin Garnett ได้เคยจัด 10 อันดับผู้เล่นที่ Trash Talk มากที่สุดใน NBA Trash Talk ดีที่สุดตลอดกาลจะมีใครบ้างไปลองรับฟังกันดูนะครับ คนแรกเนี่ยนั่นคือalleniverson อันดับที่ 10 นะ เขาให้alleniverson alleniverson เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจด้วยวิธีการเล่นของเขาการวางตัวของเขา เขาบอกว่าalleniverson เนี่ยมั่นใจทั้งในสนามแล้วนอกสนาม เขาเป็นคนที่ trash talk เยอะมาก เขาเล่นไปพูดไปเล่นไปพูดไป วีรกรรมที่โดดเด่นของalleniverson เนี่ยนั่นคือการเถียงกับ kobebryant เถียงกันไปเถียงกันมาไอไอเวอร์ซันเถียงไอโคบี้ก็ไม่ยอม เถียงกันอยู่นั่นแหละ ขนาดเดริกฟิชเชอร์มาห้ามนะครับ ทั้งคู่ห้ามกันได้แป๊บเดียว ก็วิ่งกลับมาเถียงต่อ เขาบอกว่าไอ้สองตัวนี้เป็นตัวแสบในการ trash talk หรือนอกสนามในบทสัมภาษณ์ คุณจำได้ไหมบทสัมภาษณ์ทีเด็ดของเขาเนี่ย practice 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 ที่นักข่าวไปถามเรื่องซ้อมไม่ซ้อมแล้วเขาก็บ่นกับนักข่าวว่าเฮ้ย คุณมีโอกาสคุยกับผม คุณมาถามเรื่องซ้อมไม่ซ้อมอะไรนั่นเหรอ เนี่ยแหละนี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ trash talk มากที่สุดนะครับ อันดับที่ 9 เนี่ย KG ให้shaquilleoneal นะครับ เขาบอกว่าshaquilleoneal เนี่ยเป็นคนที่พิเศษมากๆ ในสนามเขาเป็นหนึ่งในปีศาจเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะการเล่นของเขาความเล่นที่ดุดันของเขา แล้วนอกสนามเนี่ยเขาเป็นอะไรได้หลายอย่างเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแรปไม่ว่าจะเป็นดาราหนังคุณภาพต่ำไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการสามารถจบปริญญาได้ ไม่ว่าจะอยู่ในรายการเรียลลิตี้โชว์พูดคุยอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย นี่คือสิ่งที่shaquilleoneal เป็น เขาบอกว่าshaquilleoneal เนี่ยมักจะถูกฝั่งตรงข้ามปั่นหัว เขาเป็นคนที่เก่งทุกอย่างเลย เสียอย่างเดียวเนี่ยยิงลูกโทษไม่ได้ที่เหลือเนี่ยไม่มีใครหยุดเขาได้ แต่ว่าshaquilleoneal เนี่ยเวลาอยู่ในสนามเนี่ยก็จะมีการปั่นประสาทสไตล์น่ารักของเขาน่ารักตะมุตะมิกับฝั่งตรงข้าม แล้วก็นอกสนามเนี่ยอย่าลืมวีรกรรมอันโดดเด่นนะครับ นั่นคือการ trash talk การแรปด่าโคบี้นี่ยังเป็นตำนานของshaquilleoneal นะครับ อันดับที่ 8 เนี่ยนั่นคือราชีดวอลเลสราชีดวอลเลสราชา technical foul ของ NBA ไม่อยู่ตำแหน่งนี้ไม่ได้ ราชิดวอลเลสเป็นคนที่พูดมากเสียเหลือเกิน เป็นคนขี้บ่นขี้หงุดหงิดเลยก็ว่าได้ วีรกรรมมันโดดเด่นของราชิดวอลเลสเนี่ยนั่นคือ ball don't lie นะครับ นั่นคือลูกบาสมันไม่โกหกหรอก บ่อยครั้งเวลาอยู่ในสนามเนี่ยหนึ่งในวีรกรรมเด่นนะ เวลาเขาเล่นเกมรับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยขึ้นไปชูตแล้วเขาเสียฟาวล์แบบที่เจ้าตัวไม่ยอมรับ เสียฟาวล์ที่เจ้าตัวคิดว่ามันไม่น่าฟาวล์แล้วเวลายิงลูกโทษทีไรเนี่ยฝั่งตรงข้ามมักจะยิงไม่ลง เขาก็จะตะโกนบอกว่าเฮ้ยกรรมการที่มึงเรียกไปเนี่ยที่มึงเป่าฟาวล์ไปเนี่ยดูลูกบอลดิลูกบอลมันยังไม่ยอมลงห่วงเลยบอลมันไม่ยอมรับการตัดสินของมึงไงอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความดุดันของราชิดวอลเลสนะครับเขาบอกว่า ราชิดวอลเลสเนี่ยคือหนึ่งในราชา trash talk หนึ่งในราชาขี้บ่นเลยก็ว่าได้ แล้วก็มี trash talk ในการปั่นประสาทในการยิงลูกโทษเนี่ยแหละคือจุดแข็งของราชิดวอลเลสแล้วเวลาดูเขา trash talk เนี่ยสนุกมากๆนะครับคนต่อมาในอันดับที่ 7 เนี่ย Kevin Garnett เลือกโคบี้ไบรอันเขาบอกว่าโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนที่ปากดีไม่แพ้กัน เขาเป็นคนที่ปั่นประสาทได้ยอดเยี่ยมมากๆ วีรกรรมอันโดดเด่นเนี่ยเขาเคยยิงลูกโทษและปั่นประสาทเจอรัลวอลเลสนี่คือหนึ่งใน trash talk ทีเด็ดของโคบี้ไบรอันแล้วก็โคบี้เนี่ยมักจะใช้คำพูดใช้การ trash talk ใช้การปั่นประสาทเนี่ยเพื่อปั่นประสาทผู้เล่นตรงข้ามให้ตัวเขาเนี่ยไปอยู่ในหัวฝั่งตรงข้ามทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นได้ไม่ดีนักเล่นได้ผิดฟอร์มเขาบอกว่าในสนามเนี่ยโคบี้ trash talk ได้ดีจริงๆคำพูดของเขาเฉียบคมกินใจแล้วฝังเข้าไปในหัวนี่คือหนึ่งในตัวทีเด็ดของ NBA อันดับที่ 8 เนี่ยนั่นคือเซอร์ชาวนะครับเขาบอกว่าเซอร์ชาวเนี่ยนอกจากเป็นนักวิจารณ์ปากหมาใน TNT นะเวลาสมัยที่เขาลงเล่นอยู่เนี่ยก็มีวีรกรรมทีเด็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นไปปั่นประสาทสปีเวลตอนนั้นเนี่ยสปีเวลเนี่ยเหมือนคนบ้าเลยก็ว่าได้ใน NBA เนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้าไปปั่นประสาทเขาแต่เซอร์ชาวกล้าจะปั่นประสาทเขารวมถึงพระเจ้าอย่างไมเคิลจอร์แดนที่ใครหลายคนเลี่ยงในการจะปะทะกับจอร์แดนแต่เซอร์ชาวเป็นหนึ่งคนที่พร้อมปะทะต่อหน้ากับไมเคิลจอร์แดน KG ยอมรับในความกล้าความบ้าของเซอร์ชาวในการเป็นนัก trash talk คนหนึ่งนะครับ ส่วนอันดับที่ 5 เนี่ยนั่นคือ Kevin Garnett ต้องเป็นตัวเขาเองนี่แหละเขาบอกว่าไม่รู้จะบอกยังไงดีแต่ว่าเขาก็มีวีรกรรมทีเด็ดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นลีลายียวนกวนประสาทจนโคเซ่คาเดรอนเนี่ยหัวเสียเลยก็ว่าได้แล้วก็หนึ่งในวีรกรรมทีเด็ดของเขาเนี่ยเขาเคยปั่นประสาทคาเมโลแอนโทนีเขาปั่นประสาทเรื่องเมียของคาเมโล จนเมโลเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับวันนั้นเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยคาเมโลแอนโทนียิงไม่เข้าฝักเลย ยิงไป 26 ลูก ลงไป 6 ลูก แล้วตอนนั้นเนี่ยเมโลจะต่อยเขาให้ได้ หลังจากจบเกมเมโลก็ยังไปดักรอใน locker room ดักรอที่รถบัสจะสอย KG ให้ได้ จนการ์ดเนี่ยกว่า 12-13 คนเนี่ยต้องคอยห้ามคาเมโลแอนโทนีส่วน KG บอกว่าเขาไม่สนใจหรอก เขาพูด trash talk เพื่อปั่นประสาทให้ทีมตรงข้ามเนี่ยหัวเสีย แล้วก็เกมจบมันก็จบในเกม เขาล้ำเส้นเล่นเรื่องครอบครัวเล่นเรื่องเมียตลอด แต่ว่าเขามักจะได้ผลการแข่งขันที่เขาต้องการนะครับ อันดับที่ 4 เนี่ยนั่นคือ garyPayton เขาบอกว่า garyPayton เนี่ยเป็นหนึ่งในนักบาสที่ trash talk เยอะมาก พูดเยอะพูดไปเรื่อย พูดน้ำไหลไฟดับ ใครก็รู้ดีว่าเพตันเนี่ยเป็นพวกสไตล์พูดเยอะ ขุดอดีตทีมตรงข้ามมาพูดบ้าง ล้ำเส้นเป็นเรื่องครอบครัวบ้าง เขาบอกว่าวีรกรรมเด่นๆของ garyPayton เนี่ยสมัยที่เป็น rookie แล้วต้องปะทะกับไมเคิลจอร์แดน ขนาดเขาบล็อกจอร์แดนได้หนึ่งครั้งเนี่ยเขาก็ยังไปตะคอกใส่หน้าจอร์แดนบอกว่าเป็นไงหนุ่มผมบล็อกคุณได้แล้วนะ เขาบอกว่ามีผู้เล่น rookie ไม่กี่คนหรอกที่กล้าไปห้าวกับจอร์แดน แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็น garyPayton นี่คือหนึ่งในนัก trash talk หนึ่งคนที่ปากดีที่สุดใน NBA นะครับ อันดับที่ 3 ในใจ KG นะครับ นั่นคือ reggieMiller เขาบอกว่า reggieMiller เนี่ยคือตัวแสบเลยก็ว่าได้ ไม่เชื่อไปถามแฟนนิวยอร์กนิกจอห์นสตาร์กโดนมาแล้ว สไปลีโดนมาแล้ว และความแสบของ reggieMiller เนี่ยเขาพูด trash talk เสร็จ แล้วเวลาเขายิงบอลเนี่ยยิง 3 คะแนนเนี่ยเขาพูดและเขาทำได้ Kevin Garnett บอกว่าเวลาเล่นกับ reggieMiller เนี่ยเหมือนเล่นบาสตอนเย็น แล้วก็มีเด็กคนนึงผอมๆ แห้งๆ แรงน้อยๆ พูดไม่ยอมหยุด พูดอยู่นั่นแหละ แล้วก็พูดให้หมั่นเคี้ยว เราจะรู้สึกว่าอยากชนะไอ้เด็กผอมๆ คนนี้เสียเหลือเกิน ซึ่งเวลาจะพยายามจะชนะ reggieMiller เท่าไหร่ เขาก็จะงัดลูกทีเด็ดออกมา และสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมักจะถูกเสมอ Kevin Garnett บอกว่าความแสบของ reggieMiller เนี่ยมันมักจะทำตัวเหมือนเป็นคนดี แต่เวลาอยู่ในสนามเนี่ยมันแสบทรวงจริง ๆ นะครับ อันดับที่2เนี่ยนั่นคือไมเคิลจอร์แดนนะครับไมเคิลจอร์แดน Kevin Garnett บอกว่านี่คือที่สุดหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการหลับตายิงลูกโทษใส่ดิกเคมเบ้มูตัมโบ นั่นคือหนึ่งในสิ่งที่แสบมากๆ เป็นสิ่งที่ Kevin Garnett ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนทำใน NBA หรือจังหวะที่เขากลับมาเล่นใหม่ และเขาใส่เบอร์ 45 ก่อนที่แอนเดอร์สันสามารถเล่นเกมนั้นได้ดี และเอาชนะไมเคิลจอร์แดนได้ แล้วไป trash talk ใส่ไมเคิลจอร์แดนบอกว่า เฮ้ย จอแดนเบอร์ 45 เนี่ยมันไม่เห็นเก่งเหมือนไอ้เบอร์ 23 เลย มันไม่โหดเหมือนเบอร์ 23 เลย สงสัยไอ้จอแดนคนเก่าเนี่ยมันตายไปแล้ว เหลือไอ้คนใหม่เนี่ยที่มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เกมถัดมานะครับไมเคิลจอแดนเปลี่ยนเสื้อเลยทันที แล้วก็คืนร่างเบอร์ 23 มาตบกับบาร์แอนเดอร์สัน เรียกว่าไมเคิลจอแดนเนี่ยการ trash talk ของเขาเนี่ยทั้งพูดคำคม ทั้งทำคม นี่คือความแสบของไมเคิลจอแดน Kevin Garnett บอกว่าไมเคิลจอแดนเนี่ยเขามองว่าการ trash talk ของจอแดนเนี่ยเป็นอาวุธหนึ่งสิ่งของไมเคิลจอแดนที่เฉียบคมและพร้อมใช้ทำลายคู่แข่งเสมอไมเคิลจอแดนเป็นหนึ่งคนที่ trash talk ได้สุดยอดหนึ่งคนนะครับ คนสุดท้ายเนี่ยอันดับที่ 1 ตลอดกาล Kevin Garnett บอกว่าไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือ larrybird larrybird เป็นคนที่แสบมากๆในการ trash talk ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับซาเวียแม็กดาเนียลเขาบอกทุกจังหวะว่าเขาจะทำอะไรต่อไป เขาจะไปตำแหน่งไหนยิงยังไงตามไปป้องกันด้วยนะ เขาบอกทุกจังหวะที่เขาจะเล่นใส่ซาเวียดาเนียลแล้วเขาสามารถทำตามที่พูดได้ทั้งหมด นี่คือความแสบของ larrybird หรือการเจอกับเดนิสลอตแมนหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีที่สุดในโลกณเวลานั้นนะครับ เขาเนี่ยไล่อัดเดนิสลอตแมนแบบ 40-50 แต้มสบายแล้วเดินไปบอกโค้ชพิตันว่า เฮ้ย เปลี่ยนเอาไอเด็กคนนี้ออกไปเถอะ ช่วยเอาคนที่มันป้องกันดีกว่านี้มาป้องกันผมหน่อย นี่คือความแสบของ larrybird รวมถึงในวันที่จะแข่ง 3 คะแนนครั้งแรก เขาบอกว่าใน locker room เนี่ยมันเป็นความลับนะ ใน locker room เนี่ย larrybird เนี่ยกวาดตามองรอบห้อง แล้วมีคนไปถามว่า larrybird คุณมองอะไรอยู่ เขาบอกว่าผมกำลังมองดูว่าใครจะเป็นอันดับ 2 รองจากผม แสบไหมล่ะ หรือการแข่งขัน 3 แต้มครั้งที่ 2 จังหวะที่เขายิงเนี่ย เวลาเขายิงใกล้เสร็จเนี่ย แล้วมันแต้มมันเฉือนกันนิดเดียวเนี่ย ลูกสุดท้ายที่เขาปล่อยบอลออกจากมือเนี่ย แม้ว่าเขาจะไม่พูดอะไร แต่บอลออกจากมือปุ๊บเขาชูนิ้วมั่นใจว่าเขาชนะแน่นอน นี่คือความแสบของ larrybird รวมถึงการปั่นประสาทจนดรเจเนี่ยเกือบวางมวยกับ larrybird มาแล้วนะครับ เขามองว่านี่คือหนึ่งในตำนานนักบาสที่ปากแซบที่สุด ปากดีที่สุด ปากหมาที่สุด เขาคนนั้นคือ larrybird นะครับ นี่คือ 10 ตำนาน trash talk ที่ดีที่สุดตลอดกาลของ Kevin Garnett คุณคิดว่าใครปากหมาที่สุด และคุณชอบใคร คอมเมนต์บอกกันจ้ะ